ทัง่ว,วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่28พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกว่าต่างชาติออกมาแชฉแล้วคํมเมนต์เต็มแนวไม่สนโลกครับลุยใส่ร้ายไทยเนี่ยยิงก่อนกับการฟ้องเวทีโลกพร้อมกับยังมีอัปเดตล่าสุดครับกลายเป็นว่าความแตกคนงานนับแสนนั้นใกล้อดตายเต็มทน ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่กองระบ,บกออกมาแฉยับเดินกับข่เมนว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวด้านกําลังพลอยู่และก็วัตถุดูปรณกหลายต่อหลายอย่างซึ่งเราสามารถตรวจพบได้เป็นกรณีล่าสุดด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณบริกองทัพภาคที่2ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันเพราะเหมือนขมนินจะใช้โอกาสนี้ที่เรากําลังชุลมุนวุ่นวายครับภายในประเทศอยู่เนี่ยขยับเข้ามารุกคืบและก็เต็มแนวหน้ามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกับทหารแนวหน้าในพื้นที่เนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าจะกระแสดรอปลงจากงเงียบๆลงไปแต่ขมนมาเพียบเลยนะครับก็คือมาเต็มแนวซึ่งก็เป็นภาพถ่ายจากกล้องในวิชั่นแหละครับที่จับภาพขมนได้ คือจับมาตั้งนานแล้วนะครับน่าจะจับมาเกือบเดือนได้เลยนะแล้วเขมเนก็ยังอยู่จุดนั้นเติมกําลังพลเข้ามาอยู่เป็นระยะพร้อมกับเดินประชิดเนี่ย มาสู่หน้าแนวแล้วแล้วประกอบกับถ้าเกิดดูจากภาพต่างๆที่เขมเอัปโหลดลงมาล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับเป็นระยะนะโดยเฉพาะภาพที่มีการรวมพลกันมีการยืนแถวการรวมกลุ่มกันแล้วก็วางแผนต่างๆนานา,นาซึ่งก็ยังมีภาพในปราสาทตาควายด้วยที่นาเอาตัวปราสาทนั้นมาสร้างเป็นฐานที่มั่นทางทหารซะเลยนะครับกระสอบทรายเนี่ยอุดไว้ทุกรูไม่ว่าจะเป็นรูซ้ายรูขวาตรงไหนที่มีรูเนี่ยคขมเอุดไว้หมดเลยในบริเวณบริเวณปราสาทตาควายนะครับยังมีอีก เรื่องราวหนึ่งครับกับอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะที่เคยมีภาพออกมานะครับว่ามีการแบกอาบจีเนี่ยมาจี้ใส่ฐานในเราในช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการประทักกันในห่วง5วันโดยตอนนี้อัปเดตออกมาครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกนั้นกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ตั้งแต่มีเหตุปะทะกันรอบแรกครับจนตกลงหยุดยิงกันชั่วคราวเนี่ยตั้งแต่นั้นมาฐานบริเวณภูผีครับใกล้กับเขาสัตตสูนั้นโดยเป็นฐานของจ่าสมครกเองที่อายุ72ปีไม่ปรากฏตัวอีกเลยนะครับทั้งที่จุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนาะที่บ้าคอนเทนต์ลงรูปกันําแต่ว่าไม่มีคลิปหรือว่ารูปจ่าสมครกหลุดมาสักครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยตานข้าเ็นเองครับในฐานบริเวณภูผีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์อะไรลงภาพพร้อมกับบอกว่า่าาคคิดถึงงพีชยแลกก็นัรบขอ ันก็คือจ่าสมครกนั่นเองก็น่าจะเป็นเครื่องกาลันลตีได้นะครับว่าตอนนี้จ่าสมครกเองเป็นปุ๋ยไปแล้วบริเวณฐานปฏิบัติการภูผีที่มีการประทะก,กับนเราซึ่งในช่วงที่มีการประทะก,กันเนี่ยก็มีแบบข้อมูลออกมารายงานออกมานะครับว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยนับร้อยเลยเพราะว่าตรงนั้น สู้กันหนักเลยใกล้กับเขาสัตตสูใกล้กับปริภูมิมะเขือนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่อัปเดตออกมาครับตามที่มีข้อมูลนะก็คงต้องรอยืนยันอีกรอบนึงอย่างเป็นทางการครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ถือว่าขเมตนนั้นเริ่มที่จะออกลายอีกแล้วนะครับไม่สนความจริงฟ้องทูนนาชาติเนี่ยใส่ร้ายหนาในเราย,ยิงก่อนบริเวณบ้านหนองยาแก้วพร้อมกับยังมีการกล้าอ้างว่า ทุ่นระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดรายที่7นั้นเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าคือด้งทุกอย่างเลยสําหรับคมเมนไม่ยอมรับอะไรทั้งสิน้นจนถึงขั้นทัพบกของเราเนี่ยออกมาตอบโต้ชี้แจงเหมือนกันว่ากรณีของคมเมนนั้นบิดเบือนชัดเจนแล้วก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับการวางกําลังของขมเมนด้วยในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนกองทัพภาคที่สององีกซึ่งเรื่องนี้นะครับกองทัพโบกก็เรียกมาชี้แจงสู้แล้วลว,ว่าขมเมนนั้นบ,บิดเบือนข้อเท้จริงครับทั้งต่อคณะทูตทั้งต่อองค์กรนานนี้ เราเตรียมกําลังป้องกันแผ่นดินไทยของเราเนี่ยตามกฎการใช้กําลังอย่างเข้มงวดก็กลายเป็นในระหว่างที่ไทยเรากําลังเผชิญหน้ากับวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้อยู่นะครับแต่ว่างูผิดข้างบ้านเนี่ยก็ยังชวนจังหวะก,กัดไทยไม่เลิกชวนตีชวนเล่นอยู่แบบนั้นโดยสิ่งที่กระทรวงกลาโหมขอคำเ,เม้นนะครับได้กล่าวใส่ร้ายไทยเรานั้นเนี่ยก็มีเนื้อหาพูดถึง สถานการณ์แนวชาดแดนของไทยเราด้วยเรื่องเรกเนี่ยก็มีการระบุว่าฝั่งไทยเราครับจับกลุ่มฐานกัมพูชาเนี่ยทั้งหมด18นายอย่างผิดกฎหมายอันนี้คือแถกับนานาชาติไปดื้อเลยกับขมิ้นครับแต่ว่าเราก็โต้แย้งเรื่องนี้นะเราบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลยนะครับเพราะฐานกัมพูชาทั้ง18นายเนี่ยได้ยอมจำนนจากการสู้รบในพื้นที่แล้วฝั่งกองทัพไทยเราครับได้ทําการปลดอาวุธควบคุมตัวไว้ภายใต้หลักกฎหมายสากล แล้วในระหว่างควบคุมตัวครับก็ได้มีการดูแลภายใต้หลักมนุษยธรรมและก็เปิดให้ผู้แทนองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าเยี่ยมได้ตามปกติและก็เปิดเผยอย่างปโปร่งใสด้วยจึงไม่ใช่การจับกลุมและก็ควบคุมตัวโดยมีชอบตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ขมมนบอกว่า ไทยเรายิงใส่พลเรือนก่อนในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้นอันนี้เราก็ตอบโต้เหมือนกันนะครับขมรคือกล่าวมาหาเราแบบไม่มีหลักฐานไร้หลักฐานมากๆเราก็ตอบกลับไปว่าอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเหมือนกันนะครับก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นลักษณะที่ฝ่ายกัมบูชาครับเจตนาโจมตีใส่ไทยเราก่อนจากนั้นฝ่ายไทยเนี่ยก็ดาเนินการยิงเตือนไปหนึ่งรอบเพื่อตอบโต้ตามกฎการใช้กําลังแล้วหลังจากนั้นที่เรายิงตอบโต้ไปครับก็ยังพบความผิดสังเกตนะ ที่ฝ่ายกัมพูช่ายังพยายามใช้ปฏิบัติการข่าวสารโจมตีให้ร้ายแล้วก็สร้างบันยานหลักฐานเท็จเนี่ยบิดเบือนใส่ร้ายไทยเราเหมือนเดิมเรียกว่าเป็นการจัดฉากในเวทีต่างประเทศซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นหลักประเด็นสําคัญเลยที่เราได้รับการยืนยันจากคณะเอของฝั่งไทยเราเนี่ยบอกว่าทุนระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดเนี่ยเป็นทุนระเบิดใหม่อย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ครับเขาเมนก็บอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าแล้วไทยเราจัดฉากเหมือนเดิมโอโหกลายเป็นว่ายังปล่อยข่าวเท็จดั่างต่อเนื่องนะครับเราก็ตอบโต้กลับไปแหละว่าในประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นเนี่ยเราก็ยังคงดําเนินการเหมือนเดิมใน5พื้นที่อย่างต่อเนื่องแม้ว่าระยะแรกเนี่ยจะพบการขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชารวมถึงการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ในบางจุดและก็ลอบตัดและขโมยรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเรา แล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้กับสิ่งที่กมเมินใส่ร้ายนะครับทับุกก็ยังบอกว่ามีทั้งกันบอกว่าฐานพรานไทยเราเนี่ยข่มขืนแรงงานกัมบูชา แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดบวกกับการที่จุดประทัดเนี่ยแล้วบอกว่าไทยเรายิงในบริษัทจังหวัดจันทบุรีอันนี้เราก็ตอบโต้ไปเหมือนกันนะครับเป็นการตอบโต้ล่าสุดเลยแต่ว่าสิ่งที่เราแชร์ขมินปอีกรอบหนึ่งก็คือขมินตอนนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวด้านกําลังพลและยุทโธป,ปกรณ์ตรวจพบอย่างต่อนเนื่องด้วยทั้งการผาัดเปลี่ยนกําลังปรับที่ตั้งและก็ขยับอาวุธจํานวนหลายจุดซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดในฝ่ายความมั่นคงของไทยเรานะครับที่ตอบโต้ขมินไปนะแย้งมาแบบไหนเราก็ตตอบบบโ้้้ไปแแนนัลว อบโต้ไปทีละช้อยทีละข้อ พร้อมกับใส่เหตุผลประกอบไปด้วยหลักฐานประกอบไปด้วยแต่ที่ผมสนใจเนี่ยก็คือการปรับกําลังของขมินะครับและก็การขยับอาวุธเนี่ยจำนวนหลายจุดซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าขมิญจะขยับอาวุธไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายเอ่ยูมะเขือเอ่ยช่องอันมา้าหรือแม้แต่ช่องบุกนะครับที่เราต้องระวังกันเป็นอย่างดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการอัพเดตครับจากบริเวณแนวชายแดนของไทยเราก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับกับสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งงเรายั ไว้ใจขมินไม่ได้จริงๆนะครับรอบนี้เอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับกลายเป็นว่าต่างประเทศเนี่ยตบหน้าขมินอีกรอบหนึ่งครับและก็ออกมาหั่นคาดการเศรษฐกิจกัมบูชาที่อาจจะลดลงมากกว่า4%ในปีหน้าด้วยหลังจากที่มีการประทะก,กับไทยเราซึ่งก็เป็นสำนักข่าวต่างประเทศเลยครับเที่ยวมารายงานว่าตอนนี้ขมรนนั้นสุดอย่างหนักและก็มีผลกระทบจากหลายปัจจัยรวมถึงความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนกับฝั่งไทยเราทําให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ลดหวบลงเยอะมากและก็กิจกรรมการเงินซบเซาจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้นในปี67ครับเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยมีการเติบโตถึง6%นะครับแล้วในช่วงต้นปีของปี68เนี่ยในช่วงที่ยังไม่ไปร,ร่ากับไทยเรานะครับเติบโตมาถึง6.8%นะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ประทะแนวชายแดนเกิดขึ้น นะครับกลายเป็นเขมินนั้นอดอยากมากกว่าเดิมเศรษฐกิจจากที่กําลังโตก็ลดลงมาถึง4ปนตะครับตอนนี้เหลือเียงแค่4เปเท่านั้นซึ่งก็เป็นผลเสียมาจากการสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวแรงงานส่งกลับประเทศนอกจากนี้ก็ําไม้นี่ภาคเอกชนของเขมนครับอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากๆนี่เสียเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับความหมอนแอดในการกำกับดูแลธรรมาภิบาลแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อสเสถียรภาพทางการเงินของเขมรด้วยอันนี้เป็นสื่อต่างประเทศนะครับที่เป็นสื่อแรก ที่ออกมาพูดถึงคาเมต์ว่าตอนนี้สุดอย่างหนักอีกสื่อหนึ่งครับที่เดอมอลาเมน์รับความจริงไม่ได้เลยกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับที่ออกมาบอกว่าแรงงานคาเมต์เนี่ยที่กลับจากไทยเรากลายเป็นว่า นับแสนคนนะใกล้ที่จะอดตายมากยิ่งขึ้นโอ้โหนี่ไม่ใช่สื่อจากไทยเรานะครับแต่ว่าเป็นสื่อจากต่างประเทศนะแต่เขมรนก็ยังไม่ยอมรับพร้อมกับบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดเพราะตอนนี้แรงงานกัมพูชานั้นมีงานรองรับหลายตําแหน่งซึ่งก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าแรงงานที่เดินทางกลับเนี่ยได้รับความช่วยเหลือต่างๆนานาครับรวมถึงเข้าศูนย์รับรอง,ม,รรองมีบริการขนส่งพากลับจังหวัดบ้านเกิดช่วยแบกเข้าของฟรีมอบน้ําดื่มฟรีรวมถึงอำนวยความสะดวกและก็จัดเทศกาลเนี่ยจ้างงานไปแล้ว577ครั้ง แล้วเขมนอ้างว่ามีแรงงานเนี่ยมากกว่า280,000คนที่ได้ทํางานในภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการและก็ยังมีตําแหน่งว่างอีกราว80,000ตําแหน่งซึ่งก็ยังมีการต่อว่ามนุษยชนด้วยนะครับบอกว่าการค้นพบการแบบ นำข้อมูลข่าวสารของกลุ่มนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์และก็ไม่อาจยอมรับได้เพราะรายงานดังกล่าวเนี่ยพึ่งพิงเพียงแค่แรงงาน56คนเท่านั้นและก็อ้างว่าไม่สามารถเป็นตัวแทนของแรงงานมากกว่า9,000 90, ชีวิตของขมรได้ที่กลับจากฝั่งไทยเราแล้วที่เป็นพิษเบก้องนั้นครับขมรก็เรียกร้องนะให้สำนักข่าวต่างประเทศนั้นเปิดเผยข้อมูลของผู้ให้สัมภาษณ์เพื่อที่ทาง เขมีนเอง,เองจะได้ติดต่อไปแล้วก็มอบความช่วยเหลือให้งานคนเหล่านั้นโอ้โหโลกสวยมากนะครับถ้าเกิดว่าเปิดข้อมูลไปทั้ง56คนเนี่ยตายอย่างเหี้ยแน่นอนครับ พอพูดแบบนี้แล้วเหมือนเขมินเขาจะกลิ้วมากๆนะว่าเฮ้ยไม่จริงนะฉันไม่ได้แบบอดอยากขนาดนั้นแต่ไม่ยอมรับความจริงนะครับทะลักเข้ามาใดเนี่ยเป็นว่าเล่นนะเราเองก็จะเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะครับคือทะลักเข้ามาเยอะมากแล้วแรงงานที่ทะลักเข้ามาเนี่ยพูดไปเสีย,ยกันว่าอดอยากไม่มีงานทํางานเงินน้อยสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันก็น้อยลงไปตามถ้าเกิดว่าเป็นรรยงานจากฝั่งไทยเราเป็นรรยงานจากเขมินเอง,เอง มันก็คงไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับแต่นี่เป็นรายงานจากต่างประเทศนะที่พูดพร้อมกันเลยกับสสื่อสองสัาน,นะครับบอกว่าคำเม่นนั้นใกล้อดอยากใกล้อดตายครับกับแรงงานพร้อมกับพิเศรษฐกิจ คิดผิดมาปะทะก,กับไทยเราเนี่ยเสียหลายเด้งเยอะมากกับขมิมนเองแต่ว่าตอนนี้หุนเซ็นก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับยังมุ่งหมายที่จะมาล้ําดินแดนไทยเรามาเอาดินแดนไทยเราเหมือนเดิมซึ่งเราก็ต้องตอบโต้ไปแบบสมน้ําสมเนื้อเหมือนกันกับกรณีปัญหาบริเวณแนวชายแดนของไทยเรานะครับก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะว่าขามินจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกันบ้างเพราะเสริมทัพเนี่ยแน่นหลือเกินนะครับรวมถึงถนนส,งส่งเสบียงต่างเนี่ยขมินมีพร้อมรู้สึกว่าจะพร้อมแบบเยอะมากด้วยก็คง ต้องติดตามและก็เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับขาอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย